กินหลายกว่านี้นี่
หืม
อร่อย
อร่อยอร่อย นี่อะไรอ่ะ What is it?
เจียวพริกดำ
โอ้พริกดำ
น้ำพริก
เจียวน้ำพริกดำใส่น้ำผัก
อืม
ผักก็คือเอามาจาก
อืม
ต้นไม้
น้ำต้นกระทอน น้ำผักกระทอนแล้วก็ต้มเคี่ยวแล้วก็ได้น้ำมาตำใส่นี้แซ่บ
อืม
จะมีแต่ภาคเหนือ
ไม่ภาคเหนือ
ภาคเหนือคือ North Thailand
ผักเดี๋ยวแล้วขอก้านเห็ดไปคือขอเดี๋ยวขอผัก
เจ อันนี้ต้นผักกระทอนใช่ปะ
อืม
อันนี้หน่อไม้เบมบูจากบ้าน อร่อยมาก ล้างมือก่อน ว่าได้ดิ
What do you eat at night?
ตำแจ่ว
What is this one?
บกขวเตะ same like bean อ่ะ
บ่ไม่
Bean.
อืม bean put in fire
Open open that.
ในงานเปิด
เอาจานมาเด้
อืม
And this is chili, right?
อืม
นี่แห้งจัง
This one is chili.
อืม
That one?
ผัดหมูพริกหยวก
Oh, chili with pork.
Yes
Mm.
ไม่
This is
ไม่ออก
ทัน
just
เลยฮะ
steamed vegetables, right?
ให้พี่สาวเปิด
That is steamed vegetables.
Yes กินแล้วนะ
Mm. พี่ทุกวันกินนี่ไหม
ไอ้เอาหนึ่งถาม
ทุกวันเหมือนกัน
กินทุกวันนะกินแบบนี้ไหม
ไม่
กินอะไรบ้าง นี่
แกงเห็ดบ้างแล้วก็
Not same.
แกงเห็ด เป็น same like ถั่วเหลืองอะเอาไปหมัก แล้วก็มาคลุกกับเครื่อง
นั้นข้าวกูข้าว
Bean.
ผักพริกเออ
เจ้าอยู่คุณบ่ได้กินซ้ำ
แล้วก็มาหมก
Put in a banana leaf, la.
เออ วิดไฟอะเหมือนปิ้งอะ
Oh, Beans put in
ก็ได้อะ
banana leaf and then
ลูกแก่ บ้านมาตู้
fry it on, roast it, right?
เรียกป่าเขา
On flame.
ไม่ขมอ่ะ
Hmm.
คืนจัง
จะคืนนี้แก่เยอะแก่เฮ แก่คืนมาแล้วบ้านประตู แก่คืนนู้น
กินทะเลทุกวัน
<laughs>